เป็นอันสิ้นสุดการเดินทางของการแข่งขันยูโร 2024 เรียบร้อยนะครับ หลังนัดชิงชนะเลิศระหว่างทีมชาติอังกฤษพบกับทีมชาติสเปนลงแข่งขัน และได้ข้อสรุปไปเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา ถือเป็นเกมการแข่งขันที่เต็มไปด้วยอรรถรสลูกหนังจากฟุตบอลในแนวทางที่ทั้งสองทีมงัดมาสู้กันในสนาม จะเรียกว่าต่างฝ่ายต่างก็มีดีในแบบของตัวเองก็คงไม่ผิดในแง่เกมการแข่งขัน มีความอึดอัดกันบ้างในช่วงแรก ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ เพราะนี่คือเกมนัดชิงชนะเลิศที่คนแพ้จะไม่มีโอกาสแก้ตัวอีกอย่างน้อย ก็จนกว่าจะถึงครั้งต่อไปในปี 2028 เพื่อนๆแฟนบอลที่ชื่นชอบการเล่นกีฬาโดยเฉพาะกีฬาฟุตบอล ก็สามารถแก้ไขจุดอ่อนและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้กับ PSC Performance พัฒนาขีดความสามารถของผู้เล่นเพื่อสร้างผู้เล่นประสิทธิภาพ ด้วยหลักสูตรการฝึกพัฒนาศักยภาพ ด้านความแข็งแกร่ง และความฟิตสำหรับนักฟุตบอล เพื่อยกระดับขีดความสามารถของตัวเอง อีกทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงจากอาการบาดเจ็บ เรียนรู้เทคนิคและระบบการฝึกจากสถาบันชั้นระดับโลก Exos ซึ่งหากใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดที่เพจ PSC Performance Training โดยโคโจ Performance Specialist ได้เลยครับ อังกฤษของเกเรต เซาเกตแม้ถูกค่อนขอดว่าเล่นบนพื้นฐานแท็กติกที่น่าเบื่อหน่าย ดูแล้วชวนง่วงเหงาหาวนอนทว่ามันก็คือแนวทางแท็กติกการเล่นที่พาพวกเขามาไกลจนถึงวันนี้ได้ และเกเรต เซาเกตเองก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะให้ลูกทีมเปลี่ยนไปเล่นบนพื้นฐานการเล่น ที่ไม่ใช่สิ่งที่พาพวกเขามาไกลจนถึงนัดชิงชนะเลิศนี้ได้ จุดที่น่าสนใจจากการวางหมากของแกเรต เซาเกตคือการที่เขาตัดสินใจส่งลุค ชอลงสนามเป็นตัวจริงในบทบาทวิงแบ็กซ้าย อันถือเป็นการออกสตาร์ตตัวจริงเกมแรกของลุค ชอในทัวร์นาเมนต์นี้ ซึ่งก็ได้รับคำชมเชยสูงมาก จากผลงานตลอด 45 นาทีในครึ่งเวลาแรก ที่ลุค ชอจัดการเก็บลามินยามาล wonderkid ริมเส้นของทีมชาติสเปนได้อย่างอยู่หมัด ไม่สามารถทำอะไรได้ถนัดถนีมากนัก ถือเป็นคำตอบของเหตุผลที่ถูกตั้งข้อกังขามาตลอดตั้งแต่ประกาศรายชื่อนั่นแหละครับว่า เขาจะเอาผู้เล่นที่ยังไม่อยู่ในสภาพฟิตพร้อมลงสนามมาด้วยทำไม แถมเป็นนักเตะที่ตลอดทั้งฤดูกาลกับสโมสรก็เจ็บมากกว่าลงเล่นมาตลอด ซึ่งผลงานของลุค ชอใน 45 นาทีแรกของเกมนัดชิงชนะเลิศนั่นแหละครับคือคำตอบชัดเจนเพราะถ้าอยู่ในสภาพที่เต็มร้อยลุค ชอยังไงก็ดีกว่าตัวเลือกแบ็กซ้ายคนอื่นๆที่มีจริงๆขณะที่ทีมชาติสเปนเองนั้นครึ่งแรกจะบอกว่าผิดฟอร์มอยู่นิดหน่อยก็จะพอพูดได้นะครับแต่ส่วนหนึ่งก็มาจากความอึดอัดที่ทีมชาติอังกฤษสร้างให้เกิดขึ้นในแง่ของการแพ็กเกมรับแน่นหนาจนทำให้เราได้เห็นว่าเวลาทีมชาติสเปนจะบุกขึ้นมาแต่ละทีนั้นจะเจอกับกองทัพเกมรับในชุดสีขาวเลี่ยงลายเต็มไปหมดจนยากจะฝ่าเข้าไปได้ง่ายๆครึ่งแรกโอกาสต่างฝ่ายต่างก็มีในสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันแตกต่างจากครึ่งเวลาหลังที่พอเริ่มเกมมาได้ไม่ถึงนาทีทีมชาติสเปนก็ชิงขึ้นนำไปก่อนจากการตั้งเกมบุกฝั่งขวาบอลจากแอสซิสต์ของลามินยาเมาไปจบที่ในกรอบเขตโทษฝั่งซ้ายโดยผลงานการจบของนิโก้วิลเลียมซึ่งพอได้ประตูนำเร็วสเปนก็เหมือนกระทิงที่ได้รับสารกระตุ้นพวกเขาอาศัยโมเมนต์ที่ผู้เล่นอังกฤษยังตั้งตัวไม่ติดโดยการเร่งเร้าเกมบุกที่เข้มข้นมากขึ้นเพื่อหวังจะประตูที่ 2 ให้เกิดภาวะปั่นป่วนจากฝั่งของอังกฤษกันมากขึ้นจุดน่าสังเกตจากฝั่งของทีมชาติสเปนก็คือความกล้าเล่นที่เพิ่มมากขึ้นกว่าครึ่งเวลาแรกซึ่งน่าจะมาจากช่วงพักครึ่งที่กุนซือของพวกเขา น่าจะมีการพูดคุยปลดล็อกให้นักเตะผ่อนคลายตัวเองซึ่งก็เห็นผลทันทีเมื่อลงมาเล่นในครึ่งเวลาหลังแต่การขึ้นนำของทีมชาติสเปนในทางหนึ่งก็เหมือนเป็นการไปปลดล็อกให้อังกฤษกล้าที่จะเปิดเกมบุกของพวกเขามากขึ้นโดยเฉพาะแกเรต เซาเกตที่ถอดผู้เล่นทั้งตัวรุกและตัวรับแล้วส่งโอลิวัตกินรวมถึงโคพาเมอร์ลงสนามตามลำดับก่อนจะเป็นสตาร์จากเชลซีคนนี้นี่แหละครับที่ซัดประตูสุดสวยหน้าเขตโทษให้สิงโตคำรามตีเสมอและนำอังกฤษกลับมาสู่เกมอีกครั้งแต่พอสกอร์กลับมาเสมอกันนี่แหละครับที่ทำให้แฟนบอลเราได้เห็นว่าถ้าจะมีทีมไหนที่คู่ควรเก็บชัยชนะได้มากกว่ากันทีมนั้นก็ต้องเป็นทีมชาติสเปนที่ยังคงมุ่งมั่นศรัทธาในเกมบุกที่เป็นธรรมชาติของตนเองต่อไปผิดกับฝั่งของอังกฤษที่พอตีเสมอได้แล้วพวกเขาก็หันกลับไปเล่นฟุตบอลในเกมรับเพื่อยื้อจะไปต่อเวลาพิเศษทั้งที่ในความเป็นจริงพวกเขาแสดงให้เห็นมาตลอดว่าถ้าจะเปิดหน้าเล่นเกมบุกเข้าหาคู่แข่งคุณภาพผู้เล่นของพวกเขาก็สามารถจะทำได้แถมทำได้ในแบบที่อาจจะไม่เป็นรองเลยด้วยซ้ำอีกอย่างหนึ่งต้องไม่ลืมว่าก่อนจะได้ประตูตีเสมอพวกเขาส่งตัวรุกลงสนามมานะครับแล้วพอได้ประตูตีเสมอพวกเขากลับไปเลือกจะซื้อเกมรับมันก็เลยกลายเป็นอะไรที่ย้อนแย้งในทีจนนำไปสู่ความผิดหวังเพราะเกมจบลงด้วยชัยชนะของทีมชาติสเปน 2-1 โดยประตูชัยมาได้ในช่วง late game จากผลงานของโอยาซาเบาผู้เล่นสำรองที่ถูกส่งลงมาแทนอัลบาโร โมราตาส่งให้ทัพกระทิงดุกลายเป็นชาติลูกหนังที่คว้าแชมป์ยูโรมากสมัยที่สุดแบบเดี่ยวๆจำนวน 4 สมัยพร้อมกันนี้ก็ยังส่งให้ลามินยาเมาดาวรุ่งที่อายุครบ 17 ปีบริบูรณ์ก่อนวันแข่งนัดชิงแค่วันเดียวกลายเป็นผู้เล่นดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์โดยผลงานที่เป็นเอกฉันท์นะครับเพราะเขาสร้างโอกาสมากที่สุด 19 ครั้งสร้างโอกาสจากจังหวะ open play มากที่สุด 16 ครั้งสร้างโอกาสทองในการเข้าทำ 8 ครั้งมีส่วนร่วมกับการได้ประตูมากที่สุดถึง 5 ประตูแบ่งเป็นการยิงเอง 1 และแอสซิสต์ 4 อีกทั้งมันยังส่งให้ลามินยาเมาเป็นแชมป์ยูโรที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ไปพร้อมกันอีกด้วยขณะที่โรดี้มิดฟิลด์ตัวเก่าจากค่ายแมนเชสเตอร์ซิตี้แม้นัดชิงชนะเลิศจะถูกเปลี่ยนออกแต่เขาก็ยังดีพอจะได้รับเลือกให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์เช่นเดียวกับดานิโอโมรับรางวัลดาวซัลโวประจำทัวร์นาเมนต์จากผลงาน 3 ประตูที่มีผู้เล่นยิงได้เท่ากันหลายคนส่วนในแง่ของทีมเองนั้นสถิติต่างๆของทีมชาติสเปนก็ยิ่งตอกย้ำว่าพวกเขาคือแชมป์ที่สง่างามและคู่ควรนะครับโดยพวกเขาทำประตูได้มากที่สุดในทัวร์นาเมนต์จำนวน 15 ประตูค่า XG สูงถึง 12.83 มีโอกาสยิงประตูได้มากถึง 122 ครั้งตลอด 7 เกมยิงตรงกรอบ 44 ครั้งมีโอกาสเข้าทำที่อัตราสามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้สูงถึง 26 ครั้งชนะการเข้าปะทะ 67 ครั้งและชนะในสถานการณ์ดวล1ต่อ1มาถึง 333 ครั้งครับซึ่งย้ำว่าตัวเลขพวกนี้ในแต่ละด้านคือเยอะที่สุดจากทุกทีมที่ลงแข่งขันในรายการยูโร 2024 ย้อนกลับไปที่เจ้าหนูลามินยาเมาเจ้าตัวกล่าวสั้นๆหลังเกมว่ามันคือความฝันตอนนี้ผมอยากกลับบ้านไปฉลองกับแฟนๆผมอยากกลับบ้านไปอยู่ตรงนั้นพร้อมกับครอบครัวเพื่อฉลองไปด้วยกันมันเป็นของขวัญวันเกิดที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยขณะเดียวกันกุนซือของพวกเขาลุยเดลาฟูเอนเต้ยังจารึกชื่อในประวัติศาสตร์เป็นกุนซือคนแรกที่พาสเปนคว้าแชมป์ทั้งยูโรรุ่นอายุ 19 ปียูโรรุ่น 21 ปีต่อด้วยเนชั่นลีกและยูโรที่เป็นเวอร์ชั่นใหญ่ที่สุดเรียกได้ว่าในแง่หนึ่งมันก็เลยไม่น่าประหลาดใจเพราะลุยเดลาฟูเอนเต้มักคุ้นดีกับผู้เล่นทีมชาติหลายๆคนที่ตัวเขาเองก็เห็นหน้าค่าตารู้จักศักยภาพกันมาตั้งแต่ในทีมรุ่นอายุน้อยๆเรื่อยมาจนวันนี้ส่วนอังกฤษของแกเรต เซาเกตก็ยังคงเป็นทีมที่ถูกเลือกให้ผิดหวังต่อไป โดยแม้การเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศยูโร 2 ครั้งติดต่อกันจะเป็นหนึ่งในความสำเร็จของพวกเขาเช่นกัน แต่การที่ในรอบชิงมันจบด้วยการพ่ายแพ้และเป็นได้แค่รองแชมป์อีกหน สุดท้ายก็อดไม่ได้ครับที่จะต้องมีความผิดหวังปกคลุมอยู่ โดยเฉพาะกับกองหน้าประสบการณ์สูงอย่างแฮร์รี่เคนที่นับจนถึงตอนนี้ เจ้าตัวก็ยังพลาดการคว้าแชมป์อีกเช่นเคย ไล่มาตั้งแต่การพลาดในรอบชิงคาราบาวครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เยอรมันซูเปอร์คัพ ยูโร 2020 และยูโร 2024 รวมถึงกับแชมป์บุนเดสลีกาที่ว่าเป็นของเสือใต้แน่ๆมาร่วม 10 ปี แต่พอแฮร์รี่เคนย้ายไป พวกเขาก็เสียแชมป์ให้กับเลเวอร์คูเซ่นในทันที ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะหาคำไหนเพื่อมาปลอบใจแนวรุกทีมชาติอังกฤษคนนี้จริงๆครับ สุดท้ายนี่ก็เป็นการปิดฉากยูโร 2024 ที่เดินทางมา 1 เดือนเต็มๆลงอย่างสมบูรณ์แบบ และก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับทีมชาติสเปนที่ทำสำเร็จคว้าแชมป์มาครองได้ในครั้งนี้ด้วยนะครับ